ฝั่งคอไอดีนะครับ เกียวเดิม ตัวนี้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 เบอร์เดียวกันนะครับ ตัวนี้ก็เบอร์เดียวกัน ต่อมาครับ คอไอเสียนะครับฝั่งไอเสียจะเป็นตัวนี้นะครับเป็นงานเก่าญี่ปุ่น นะครับ นี้เข้าตรงรุ่นครับของ อย่างดีฝั่งนี้เซ็นเซอร์นะครับ เซ็นเซอร์เป็นตัวใหญ่ครับ ต่อมาครับ ตัวนี้ เกลียวเดิมหัวเทียน ครับเนี่ยประมาณนี้นะครับ ราคาชุดละ230 บาทรวมจัดส่งฟรีนะครับเก็บเงินปลายทาง ลูกค้าท่านใดสนใจกดจิ้มที่ตะกร้านะครับสินค้าเรามีเยอะมากครับครับ มีสต็อกพร้อมส่งในไทยครับ